สวัสดีค่ะ พบกับหมอนินจากช่อง Lanin Cha4289 กับการดูดวงรายวันทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีแรม เจ็ด ค่ำ เดือน แปด ปีฉลู คลิปนี้หมอนินขอ ห้า ไลค์นะคะ แล้วก็ขอคนละ หนึ่ง แชร์ค่ะ การแชร์การไลค์ของท่านเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับคนทำคลิปนะคะ มาดูชาววันอาทิตย์บ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันอาทิตย์คือไพ่หนึ่งดาบ วันนี้เจ้าชะตาจะมีอำนาจในการตัดสินใจค่อนข้างสูงนะ อาจจะได้ติดต่อกับหน่วยงาน ต่างประเทศ หน่วยงานราชการ ใครที่รอข่าวจากต่างถิ่นแดนไกลจะได้รับข่าวดีนะคะ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะมีข่าวดีมาถึงในตำแหน่งการงานเนี่ยขึ้น The Judgment แสดงว่ามีข่าวบางตัวงานบางอย่างที่คุณ รอฟังผล ผลก็จะออกวันนี้แหละ อาจจะมี การได้ทำงานเก่างานเดิม เอาของเก่าของเดิมกลับมาทำก็ได้นะคะ ด้านการงานวันนี้ถ้าไปดีลกับผู้คน อาจจะต้องใช้ไหวพริบสักนิดนึง เพราะ The Judgment มันเป็นอะไรที่คาดคะเนไม่ได้ แล้วแต่ฟ้าจะกำหนดเลย ดังนั้นหลายเรื่อง มันอาจจะเป็นเรื่องที่นอกเหนือจากการควบคุม กับการกำหนดกฎเกณฑ์ช่วงเวลาอะไรแบบนี้อาจจะไม่ค่อยลงตัว แต่ด้วยเจ้าชะตาเป็นหนึ่งดาบนั่นแสดงว่าคุณน่ะ มีศักยภาพในการที่จะจัดการได้ ขอให้คุณแค่กล้าคิดกล้าตัดสินใจ ทุกอย่างมันก็จะ รันต่อไปได้นะคะ ใครจะไปสมัครงานรองานรอการเรียกตัวถือว่าวันนี้มีข่าวดีค่ะ ด้านการเงินสภาพคล่องทางด้านการเงินในวันนี้ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับโลจิสติก ผีวิน ผีแกร็บไรเดอร์ เมื่อ Chariot มาสู่ คนที่ทำงานเหล่านี้ค่อนข้างโดดเด่น การเงินโดดเด่นมาก ใครที่ทำงานที่รอรายได้จากต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกลซื้อขายอะไรเหล่านี้ เม็ดเงินจาก ด้านนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่น ติดต่อเรื่องสถาบันการเงิน ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ อาจจะต้องใช้เงินไปกับเรื่องยานพาหนะ เรื่องการเดินทาง ถ้าไม่ซ่อมไม่ซื้อไม่ดาว ก็อาจจะหมดไปกับเรื่องค่าตั๋วเครื่องบิน การเดินทางต่างๆเหล่านี้นะคะ สุขภาพวันนี้แข็งแรงดีสำหรับชาววันอาทิตย์ไม่มีอะไรน่าห่วง วันนี้จะเป็นวันที่คุณมีเรื่องเข้ามาให้ได้คิดได้ทำหลากหลาย ส่วนในเรื่องของความรักความรู้สึกกับคู่รักคู่ครองกับผู้คนที่มีความสำคัญด้านจิตใจ ความสัมพันธ์ทุกรูปแบบในวันนี้ค่อนข้างราบรื่นค่ะ ถ้าจะเด่นนิดนึงก็คือเรื่องคู่รักคู่ครอง อาจจะมุ้งมิ้งเป็นพิเศษในวันนี้นะคะ เลขนำโชคคือ เลขเจ็ด เลขหก เด็กเป็นคนนำโชคให้ในวันนี้ค่ะ มาดูชาววันจันทร์บ้างนะคะไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของคนวันจันทร์ขึ้นหกดาบ เจ้าชะตาเป็นหกดาบแบบนี้อาจจะมีความเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีการเดินทางถี่ขึ้นในวันนี้ชีพจรลงเท้าก็เป็นได้เพราะว่ายิ่งการงานเป็นเด็กถือเหรียญด้วย character ของเด็กถือเหรียญไม่ได้อยู่กับที่อยู่แล้ว วันนี้เจ้าชะตาเตรียมความพร้อมเรื่องร่างกายไว้เลยด้านสุขภาพแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าเมื่อหกดาบมาเจอกับสี่ถ้วยให้ระวังความป่วยไข้ไม่สบายอันเกิดจากทางเดินหายใจ ปอดหวัดไอเหล่านี้นะคะระมัดระวังตัวเองไว้ด้วย ด้านการงานขึ้นเด็กถือเหรียญวันนี้ชัดเจนงานถ้าใครจะเริ่มต้นงานรองานรอการเรียกตัวเป็นวันเริ่มต้นงานที่ดีค่ะ แต่เหนื่อยนะอาจจะต้องแบกรับภาระเยอะอาจจะต้องทำงานคนอื่นร่วมเข้าไปด้วยเพราะหกดาบเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงน่ะมันเป็นแทนตัวว่า คุณอาจจะต้องได้รับหน้าที่เพิ่มมีงานเพิ่มเข้ามา ถ้าใครจะไปเริ่มวางบินเอ่อขอโทษทีเปิดตัวสินค้าเริ่มเซ็นสัญญาถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะเด็กถือเหรียญมาสถิตในเนื้องานเป็นจุดเริ่มต้นของงานที่เริ่มจากเล็กๆไปสู่ใหญ่ๆงานวันนี้อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยสำคัญสักเท่าไหร่ หนักมากแต่ผลตอบรับคนจะเห็นไหมเอ่อจะมีผลงานโดดเด่นไหมทำเถอะค่ะเพราะเมื่อไหร่ที่งานเป็นเด็กถือเหรียญมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อให้คุณยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะเป็นฐานที่คุณต้องเรียนรู้ให้ ให้ช่ำชองเพื่อจะได้ไปสู่ขั้นต่อไปที่ดีกว่านะคะยังไงก็อย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจงานหนักจังเลยวันนี้ ดูแล้วเหมือน กำไรน้อยผลตอบรับน้อยทำไปเถอะมาดูเรื่องการเงิน The Empress มาสถิตเรื่องการเงินวันนี้การเงินค่อนข้างดีสำหรับชาววันศุกร์เอ่อชาววันจันทร์นะคะใครที่มีงานจ็อบงานพิเศษการโดยเฉพาะคนที่ค้าขายรวมไปถึงจ็อบพิเศษด้วยนะคนที่ทำมาค้าขายขายของเปิดร้านพวกเครื่องอุปโภคบริโภควันนี้เป็นวันที่เรียกทรัพย์โกยทรัพย์ค่ะ เงินเข้ากระเป๋า ของอะไรที่ต้องขายเกี่ยวกับผู้หญิงก็ดีใครที่บอกทำงานกินเงินเดือนเป็นไงสภาพคล่องทางด้านการเงินดีค่ะ คือว่าการเงินโดดเด่นมีความเฮงอยู่ในตัวจะติดต่อสถาบันการเงินทวงเงินตามเก็บเงิน อาจจะได้ของฝากของขวัญของรางวัลหรือเงินบางก้อนจาก ผู้ใหญ่ผู้หญิงใจดี สุขภาพบอกแล้วนะคะวันนี้การงานค่อนข้างหนักเหนื่อยค่ะ จะร้องขอให้ใครมาช่วยมาอะไรอาจจะได้รับการตอบรับที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ติดขัดบ้างระวังความขัดแย้งในสายงานในเนื้องานกับเรื่องความรักเหมือนกันระวังว่าจะเกิดการขัดแย้งกับผู้คนที่อยู่รอบข้างเรื่องคู่รักคู่ครองจะกระทบกระทั่งใจกัน กับคำพูดเล็กๆน้อยๆอ่ะ บ่นจู้จี้อะไรเหล่านี้เสร็จแล้วก็บานปลายกลายเป็นทะเลาะกันเรื่องใหญ่เลย เลขนำโชคคือเลขหกเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ มาดูไพ่ชาววันอังคารบ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้นแปดถ้วย วันนี้ชาววันอังคารพลังในตัวอาจจะดูลดๆนะ เหมือนมีเรื่องเศร้า มีเรื่องผิดหวัง ท่านใดที่มีปัญหากับคู่รักคู่ครอง จำเป็นต้องพรากจาก ต้องทิ้งสถานการณ์นั้น ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะเมื่อไพ่แปดถ้วยมาสถิตกับเจ้าชะตาแล้วมาถูกขยายด้วย The Hangman วันนี้ในเรื่องความรักความรู้สึกอาจจะมีผลที่เป็นด้านลบสำหรับเจ้าชะตานะ มาดูเรื่องการงานบ้าง ด้านการงานกับโดดเด่นนะคะ ขึ้นสามเหรียญ ตัวเองใจไม่พร้อม ใจห่อเหี่ยว อาจจะต้องเกิดจากการเดินทางไกล ห่างไกลความรัก ห่างไกลคู่รักก็ได้ เพราะไพ่แปดถ้วย มันเป็นบอกว่าจำใจจากความรัก จำใจจากคนที่รัก เป็นไปได้ทั้งจากกันเพราะฉันสองคนทะเลาะกัน จากกันเพราะมีความขัดแย้งเกิดขึ้น หรือจากกันเพราะงานพาไปก็ได้นะคะ คุณก็ไปแยกฟังว่าคุณโดนตัวไหน ส่งผลให้ด้านการงานน่ะมันมีการเริ่มต้นที่ดี อาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมืองานเซลล์ งานออกเดินทางต่างจังหวัด มันเลยลิงก์กับเรื่องแปดถ้วยนี่แหละค่ะ ถ้าใครจากกันเพราะงาน เหนื่อยหน่อย แต่งานน่ะเงินตอบรับมันดี ผลกับประกอบการของงาน ความก้าวหน้ามีให้เห็น ดังนั้นการที่คุณพรากจากความรักมา จากบ้านเกิดแดนไกลมาเนี่ย คุ้มค่าเหนื่อยอยู่ เป็นกำลังใจให้ มาดูการเงิน การเงินขึ้นอัศวิน เอ่อ ขึ้นคิงถือถ้วย ด้านการเงินสภาพคล่องค่อนข้างดี ดีที่สุดเลยถ้าคุณไปร้องขอขอความอนุเคราะห์จากใคร จากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องรายได้การเงินระดมทุนอะไรเหล่านี้ คุณจะได้รับการตอบรับโดยเฉพาะเกี่ยวกับข้องกับสถาบันการเงิน ยิ่งเป็นการดีใหญ่เลย จะมีเสียอยู่อย่างเดียวเท่านั้นแหละ คนที่ค้าขายมันอาจจะไม่ค่อยหวือหวา เรียบเรียบ ดูแลตัวเองได้ตามอัตภาพค่ะ ยอดขายอาจจะไม่เปรี้ยงไม่ปัง แต่ก็สามารถมีกำไรเข้ากระเป๋าไม่ไม่โบเบ๋ละวันนี้สำหรับคนค้าขายนะคะ จะเด่นกับอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหมอดูแพทย์พยาบาล คนที่ดูแลเรื่องสุขภาพ ครูที่ปรึกษา ส่วนนี้ค่อนข้างโดดเด่น สุขภาพให้ระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ ป่วยไข้ไม่สบายเกี่ยวกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงภูมิแพ้เหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นอย่าปล่อยนะคะ อย่าละเลยบอกเป็นแค่นี้เองไม่นิดๆหน่อยๆไม่เยอะต่อไปมันจะบานปลายถ้าคุณไม่ดูแล เพราะแฮงแมนมาตัวร่างกายตัวสังขารคุณเนี่ยถึงจะบอกว่าเป็นไพ่ของความรักผิดหวัง แต่เมื่อมันเป็น body แสดงว่าความแข็งแกร่งในร่างกายของคุณมันเริ่มไม่โอเคละนะคะ ดูแลสุขภาพด้วย เลขนำโชคคือสองหนึ่งคือแปดแล้วก็เลขสองขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ มาดูชาววันพุธบ้างนะคะ ชาววันพุธไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกขึ้นสี่ถ้วย ตอนนี้เจ้าชะตา ระวังเรื่องสุขภาพไว้ก่อน เจ็บคอ เอ่อ ป่วยไข้ไม่สบายเกี่ยวกับหลอดลม กล่องเสียง บริเวณลำคอทั้งหมดช่องปากด้วย อีกตัวหนึ่ง วันนี้หลายเรื่องมันจะไม่ได้ดังใจ สี่ถ้วยมาประกบกับตัว หนึ่ง ถ้าคุณไม่เป็นคนจู้จี้จุกจิก อะไรก็ไม่ถูกใจ อะไรก็ไม่ได้ดังใจ ไม่ชอบ วันนี้มีเรื่องให้บ่นเยอะ ไม่เช่นนั้นเป็นกรณีที่สอง ระวังวันนี้อาจจะเป็นขี้ปากคน ถูกตำหนิติติงประจาน นินทาว่าร้ายกล่าวโทษ ค่อนข้างแรงในเรื่องของการงาน เพราะการงานขึ้นเจ็ดดาบ เจ็ดดาบนี่เป็นไพ่คนเจ้าเล่ห์ ต่อหน้ากับเราพูดหวาน ทานขนมสิคะ ทานปุ๊บแล้วในนั้นยาพิษลงไปชักตาย แล้วลายฟูมปากพวกยืนยิ้มมุมปากอย่างสบายใจ และนี่คือความร้ายกาจของไพ่เจ็ดดาบ วันนี้ถ้าจะไปดิวกับใครไปเจอกับใครในเนื้องานสายงานให้ระวังคนเจ้าเล่ห์เจ้าคน ต่อหน้าเขาเรียก ปากปลาใสน้ำใจเชือดคออ่าปากปลาใสน้ำใจเชือดคอ ปากหวานก้นเปรี้ยวให้ระวังอาจจะเจอเหล่านี้ ถ้าไปเซ็นสัญญาทำธุรกิจธุรกรรมร่วมกับใครให้ดูเรื่องสัญญาให้ชัดเจนว่าเหลี่ยมคูเขามีไหมอ่าขอลดแลกแจกแจกแถมจนเกินจากความที่มันควรจะเป็นในเงื่อนสัญญาหรือเปล่า เราไปเพียงพล้ำอะไรกับใครไหม มองให้ดูอ่ามองดูให้ดีค่ะ เพราะวันนี้จะไปเจอกับ ไฮยีน่าจอมเจ้าเล่ห์ <laughs> พอวันนี้งานค่อนข้างต้องใช้เล่ห์ใช้เหลี่ยมจะไปตาแบ๊วแบ๊วใสใสใสไม่ได้ เหลี่ยมคูต้องเยอะ ระวังความเสียหายในเนื้องานอันเกิดจากความจงใจกลั่นแกล้งนะคะ ความไม่เจตนาดี หรือทรัพย์สินภายในบริษัทสูญหายเสียหายอันเกิดจากการโจรกรรมการขโมย ความไม่ซื่อสัตย์จากฝ่ายไหนก็ตามนะคะ เพราะเรื่องการทำอะไรลึกลับซับซ้อนไม่เปิดเผย ออกไปแนวสีเทาสีดำ มันจะเกิดขึ้นในสายงานของคุณ คุณทำงานด้านไหน คุณก็ไปหารายละเอียดมาเพิ่มเติมก็แล้วกัน หมอแจกแจงรายละเอียดได้มากเท่านี้ในเวลาที่จำกัด ด้านการเงิน ขึ้นคิงถือดาบ วันนี้อาจจะเครียดสักนิดนึงนะ มีความจริงจังกับเรื่องการเงิน มี รายจ่ายยิบย่อยเข้ามาให้ได้รับผิดชอบให้ได้ดูแล สภาพคล่องถือว่าเอาตัวเองรอดค่ะ เพราะ คิงถือดาบพระราชาแห่งดาบ พระราชาไม่เคยจนค่ะ แต่พระราชาจ่ายเยอะเพราะลูกสมุนมาก ดังนั้นมันมีค่าใช้จ่ายเข้ามาให้คุณจ่ายมากจ่ายเยอะ วางแผนค่าใช้จ่ายไว้ให้ดี จะติดต่อสถาบันการเงินอาจจะเหนื่อยหนักยุ่งยากสักนิดนึง ความสำเร็จอาจจะไม่ได้ดังใจ ลองทำในรอบสองในรอบต่อไปจะดีกว่านะคะ วันนี้ถ้าจะไปทวงถามเงินหรือร้องขอ การเงินอะไรกับใครค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงค่ะ สุขภาพแจ้งไว้แล้วนะคะ มีทั้งคิงถือดาบและควีนถือดาบ วันนี้เป็นวันที่เหนื่อย เป็นวันที่เครียดค่ะ ต้องใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่ในการจัดการกับปัญหา แต่ที่สุดคุณก็ทำมันสำเร็จนะ แต่ในระหว่างวันนะต้องให้กำลังใจตัวเองมากๆ ดื่มน้ำให้เยอะค่ะ แล้วก็อะไรที่มันบำรุงสมองจะไปสู้กับปัญหาจัดการหาดื่มหากินซะ เลขนำโชคก็คือเลขหนึ่งแล้วก็เลขสี่นะคะ ผู้ชายจะเป็นคนนำโชคให้ในวันนี้ มาดูชาววันพฤหัสบ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันพฤหัสขึ้นหนึ่งดาบ ไพ่หนึ่งดาบมากุมเกณฑ์ชะตา เจ้าชะตาอาจจะได้ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องงานต่างประเทศ ต่างถิ่นแดนไกล ใครที่รองานรอการเรียกตัว จะได้รับข่าวดีนะคะ อาจจะต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมาย หรือหน่วยงานราชการทั้งหลาย มาดูในสายงานบ้าง หน้าที่การงานเนี่ยขึ้น The Emperor ชัดเจนกับตัวเองเป็นหนึ่งดาบ หมายถึงต่างประเทศไม่พอ The Emperor งานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล Import Export นำเข้าส่งออกเหล่านี้ค่อนข้างโดดเด่นสำหรับเจ้าชะตานะคะ ถ้าคุณจะไปเริ่มงาน เอ่อ เริ่มงานกับบริษัทข้ามชาติต่างชาติก็ถือว่าถูกโฉลกกับคุณมากๆสำหรับใครที่รองานรอการเรียกตัวนะ ใครที่เซ็นสัญญาแล้วคู่สัญญาเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล หรืออาจจะเซ็นสัญญากับหน่วยงานราชการสายการเมืองใดๆก็ตาม สิ่งที่ต้องเตือนเพราะมันมีไพ่แรงมาสามใบเรียงต่อจากกันมาถึงแม้มันจะอยู่ในตำแหน่งอื่น แต่ไพ่ยิปซีเนี่ยถึงอยู่ในตำแหน่งอื่นก็จริง แต่อานุภาพของไพ่แล้วมันไปในทิศทางเดียวกันน่ะ ก็ต้องอ่านให้คุณฟังนะคะ ถ้าคุณจะไปเซ็นสัญญาอะไรกับใคร ศึกษาเรื่องกฎหมาย ข้อสัญญาคุณต้องรู้ให้ลึก รู้ให้ละเอียด ถ้าคุณแค่สมัครงาน ทำงาน คุณก็ดูว่าตำแหน่งที่ได้ที่ทำน่ะ ต้องทำอะไรบ้าง มีความสุ่มเสี่ยงอะไรไหม ก็คุณก็ลองดู ลองไปดูรายละเอียด ดูสักนิดนึง อย่ามองผ่าน โดยเฉพาะคนที่ต้องทำเรื่องลงทุนร่วมกับใคร รับเงื่อนไขใครมา ตรวจเช็คให้ดีๆนะคะ ว่ามันมีความโปร่งใส คุณได้เปรียบเสียเปรียบแบบไหนอย่างไร แล้วก็มีเขตความรับผิดชอบแค่ไหน แล้วก็มีความยุติธรรมให้กับคุณแค่ไหน เพราะเมื่อมีสามดาบ ห้าดาบ แล้ว The Devil มันเป็นตัวบอกว่าระวังมันจะมีปัญหาจุกจิกเหล่านี้ตามมาที่หลัง ถ้าละเลยไม่ลงรายละเอียด มาดูเรื่องการเงินบ้าง ด้านการเงินคือ The Devil ใครที่ชอบเสี่ยงชอบอะไรเหล่านี้อาจจะต้องหมดเปลืองไปกับเงินเหล่านี้นะคะ เล่นจ่ายเงินไปกับเรื่องอะไรลึกๆลับๆซับซ้อน เอาเบาๆอาจจะไปเล่นเกมซื้ออะไรที่เกี่ยวกับเกมเพิ่มเติมเหล่านี้อาจจะหมดเปลืองไปกับเงินส่วนนี้ หรือไม่งั้นอาจจะถูกทวงหนี้ เสียเงินไปกับเรื่องการพนันยังไงก็ควบคุมค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไว้นะคะ อีกตัวหนึ่งอาจจะหมดไปกับการเฮฮาปาร์ตี้ หรือ การต้องจ่ายอะไรลับๆที่เปิดเผยไม่ได้ ก็ระมัดระวังเต็มใจจ่ายก็แล้วไป ถ้าถูกเขากรรโชกก็หาทางออกให้ดีๆก็แล้วกันนะคะ ติดต่อสถาบันการเงินในวันนี้อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ด้านสุขภาพให้ระวังเรื่อง เอ่อ เจ็บคอ อีกตัวหนึ่งมันเป็นความเครียด อันเกิดจากไปเจอคนที่มันพูดยากนะ แล้วทีนี้ถ้าคุณสุขภาพดีคุณแค่จะปวดหัว เพราะว่าถ้าเครียดมากก็ปวดหัวได้ แต่ถ้าคุณเป็นไมเกรนเนี่ยคุณเตรียมรับมือไว้เลยนะ มันจะมันจะพ่วงกรดไหลย้อนเข้ามาด้วยนะ ถ้าวันนี้ค่อนข้างเจอเรื่องหนักนะ ตลอดทั้งวันสำหรับคนวันพฤหัสบดี เขาเรียกว่าวันเป็นวันปราบเซียน เป็นวันที่คุณต้อง ใช้ energy ค่อนข้างมาก คำแนะนำคือขอให้ใจเย็น คำแนะนำที่สอง ศึกษาหาช่องทางเรื่องกฎหมายลู่ทางต่างๆไว้ให้ดี เพราะวันนี้ถ้าจะแก้ไขอะไรออกไปใช้อารมณ์ไม่ได้เลย เลขนำโชคคือเลขหนึ่งสี่ เลขเก้า แล้วก็เลขหนึ่งศูนย์ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ มาดูชาววันศุกร์บ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกของชาววันศุกร์ขึ้นเด็กถือเหรียญ วันนี้โดดเด่นเรื่องงานนะคะสำหรับคนวันศุกร์ ใครที่ไปเปิดตัวสินค้าของตัว เอ่อ เขาเรียกเปิดร้านของตัวเอง เปิดกิจการของตัวเอง เริ่มต้นทำอะไรเกี่ยวข้องที่ตัวเอง เป็นเจ้าของเองเนี่ยวันนี้ดีมาก ให้ลงทุนจากเล็กไปใหญ่นะคะ อย่าตะโบมโถมแบบหืมเมื่อดวงเปิดแล้วฉันจะอย่างยิ่งยิ่งใหญ่อลังการณช่วงโควิดตอนนี้ลงเขาเรียกว่าลงเงินให้น้อยแล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์ให้มากจะดีกว่านะ แล้วมันตรงกับดวงคุณด้วย ขึ้นเด็กถือเหรียญเนี่ย การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ จากเล็กไปใหญ่จะ เป็นฐานที่มั่นคงสำหรับคุณในอนาคต มาดูเรื่องการงานขึ้นสี่เหรียญ การงานวันนี้อาจจะต้อง คืออาจจะต้องแก้งานเก่าทำงานเก่างานเดิมสถาเขาเรียกว่าสถานการณ์อาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโสภาสักเท่าไหร่นะ คุณอาจจะต้องออกข้างนอกเยอะออกวิ่งเต้นเยอะ ถ้าคุณไม่ออกอีเวนต์ข้างนอก วันนี้คงไม่ได้นั่งติดโต๊ะติดที่สักเท่าไหร่ค่ะ ค่อนข้างต้อง active action ค่อนข้างมาก งานหลายอย่างไว้วางใจอะไรมากไม่ได้ จะต้องใช้ความระมัดระวังในการทำงานนะคะ ดีหน่อยตรงที่ว่าใครเป็นเซลล์เป็นอะไรเหล่านี้กลุ่มลูกค้าเก่าก็ยังมี แต่หวังว่าทำยอดเยอะๆนะ คงทำใจ รายได้มีเข้ามา คนค้าขายมีเงินเข้ามาแต่ไม่ได้มาก ดูแลตัวเองได้เขาเรียกว่าวันนี้ก็โล่งไปวันหนึ่งใช้คำนี้ดีกว่า เพราะสี่เหรียญเมื่อเป็นเรื่องงานในแบบไหนระบบใดโดยเฉพาะเรื่องค้าขายเนี่ย อาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นัก แต่ถ้าคนทำงานประจำ ก็ต้องระแวดระวังทำอะไร เพิ่มความละเอียดรอบคอบเข้าไปเท่านั้นเอง อย่าหวงงานไว้คนเดียวกระจายงานไปบ้าง มาดูเรื่องการเงิน ด้านการเงินสภาพคล่องทางการเงินอาจจะดูซึมซึมซึ่งเสื่องไม่ค่อย โดดเด่นสักเท่าไหร่นะคะ ดีหน่อยที่จะให้คุณเลยก็คือคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับแพทย์พยาบาล ไม่ว่าจะแพทย์ทางไหนได้ทั้งหมดนะคะ โดยเฉพาะแพทย์แผน แผนไทย สมุนไพรอะไรเหล่านี้ เปิดร้านนวด เปิดประคบอะไรเหล่านี้ค่อนข้างโดดเด่น อีกตัวหนึ่งก็คือถ้าจะไปร้องขออนุเคราะห์ขอความเห็นใจจากใคร เมื่อไพ่ The Hermit นักบวชนักพรตเข้ามาเนี่ย จะได้รับความเห็นอกเห็นใจ พร้อมที่จะช่วยเหลือ แต่เม็ดเงินคงไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่นักนะคะ ไปทวงเงินทวงหนี้อะไรใครก็ไปก็คงจะ เอ่อ คงจะสงสารเขาแทนที่จะได้ได้เงินจากเขามาอาจจะต้องไปจ่ายช่วยค่าข้าวค่าน้ำเขาอีกต่างหากอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นวันที่จะต้องจ่ายเงินไปกับเรื่องความเห็นใจการทำบุญหรือว่าเรื่องสุขภาพค่ะ มาดูสุขภาพของตัวคุณเองระวังแข้งขาหัวเข่านะคะ อีกทั้งเจ้าชะตาเป็นเด็กถือเหรียญวันนี้ไม่ได้นั่งไม่ได้ละเขาเรียกว่าชีพจรรองเท้า แล้วถ้าคุณมีปัญหาเรื่องแข้งขาหัวเข่าข้อ ก็ดูแลตัวเองสักนิดนึงรองเท้าส้นสูงคงจะงดสำหรับสุภาพสตรี ตลอดวันนี้ทั้งวันจะทำงานหรือทำอะไรก็ขอให้ทำด้วยความระมัดระวังตัวอย่า มีความเชื่อมั่นจนเกินเบอร์ จนถ้าลงทุนก็อย่าลงทุนเยอะ ถ้าทำงานก็อย่าคิดว่าเสร็จแล้วลองทวนดูอีกที ถ้าใช้งานลูกน้องลูกจ้าง ให้ไปทำงานที่สำคัญเช็คสอบสักหน่อย เพราะถ้าไพ่สี่ดาบมาจบอยู่ตรงนี้หนึ่งละเขาเตือนว่าวันนี้ตลอดทั้งวัน ขอให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มาดูเลขนำโชคบ้างค่ะ เลขสี่ เลขเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ มาดูชาววันเสาร์บ้างนะคะ ไพ่กุมเกณฑ์ชะตาใบแรกเป็น The Temperance วันนี้น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงสำหรับคนวันเสาร์พอสมควรนะ ถ้าจะเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งน่าจะเกี่ยวกับเรื่องงาน เรื่องการเดินทาง วันนี้ขอให้ใจเย็นๆ ถ้าจะต้องไปเจอใครในเรื่องของความรักความรู้สึกจะง้อใคร ปรับความเข้าใจกับใครเกี่ยวกับ เรื่องของความรักกับความสัมพันธ์กับผู้คนไม่ใช่แค่แฟนอย่างเดียวนะคะ เพราะ ไพ่ Temperance เรามีสอง เอ่อ สองถ้วยมี อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือดาบเนี่ย ถ้าหากต้องไปดีลกับใครในช่วงเวลาเนี้ย ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ไม่เกี่ยวกับงานให้ระวัง การกระทบกระทั่งคำพูดคำจาบางอย่างอาจจะหมางใจกันได้ง่ายๆด้วย คือคิดน้อยไปหน่อยพูดเร็วไปนิดเอาอารมณ์มากไปหน่อยจะกระทบกันด้วยเรื่องแค่นี้เสร็จแล้วทั้งๆที่มันมีเรื่องจะต้องลงเอยกันได้ด้วยดีอ่ะ กับต้องมา มีเรื่องขบกัด มีเรื่องทำให้บาดหมางใจ แค่น้ำผึ้งหยดเดียวยังไง ระวังไว้ส่วนนี้ด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายทั้งหน้าที่การงานย้ายบ้านย้ายที่พักอาศัย ย้ายสถานประกอบการมีความเป็นไปได้ค่ะ เมื่อ Temperance มาเกิดขึ้นกับคุณความเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันจะเกิด มาดูเรื่องการงาน ด้านการงานวันนี้อาจจะต้อง active ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เพราะไพ่มาซ้ำสองใบ ตอนแรกหมอจะทำเหมือนไลฟ์สดนะคะ หยิบสดเลยพอมาจับแล้วโฟกัสกล้องไม่ได้ก็เลยต้องใช้รูปแบบเดิมก็คือวางไพ่ให้เห็นก่อน แต่กองไพ่เละๆที่เห็นเนี่ยคือหยิบสดค่ะ เมื่ออานุภาพของไพ่สองไม้เท้ามันมาสถิตในเรื่องงานย้ำถึงสองใบนั่นแสดงว่า วันนี้งานค่อนข้างเข้มข้น คุณจะมาเหลาะแหละโลเลไม่กล้าคิดไม่กล้าตัดสินใจไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อ Temperance มากุมกับตัวคุณอ่ะคุณค่อนข้างจะโลเลละคุณไม่ค่อยเชื่อมั่นอะไรหลายๆอย่างกับความเปลี่ยนแปลงที่เจอกับอะไรที่ต้องเผชิญ ขอให้มีความเชื่อมั่นนะคะ งานจะได้รันไปได้ วันนี้ต้อง active กันค่อนข้างมาก ใครที่จะวางสินค้า ใครที่จะไปเซ็นสัญญา เพราะไพ่สองไม้เท้าเกิดขึ้น อาจจะมีการต้องเซ็นสัญญานะ มันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนในเนื้อสัญญานะคะ คุณไปศึกษาไปเรียนรู้ก่อนว่าการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ มันเป็นประโยชน์กับคุณ หรือมันจะทำให้คุณเสียเปรียบ เพราะมันมีอัศวินถือดาบเกิดขึ้น นั่นแสดงว่ามันมีปัญหาแทรกเข้ามาในการเซ็นสัญญาต่างๆ เงื่อนไขนี้รับได้ไหม ทำได้จริงหรือเปล่า หน้าที่มันตรงกับที่เราร้องขอไปไหม ถ้าในกรณี สมัครงานนะ หมออาจจะพูดเร็วคิดเร็วไปนิดนึงนะคะ คือรวบคำเลย ในกรณีที่คุณไปสมัครงานเนี่ย อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องสัญญาจ้าง เรื่องเงื่อนไขต่างๆ คุณ ไปทบทวนดูก่อน ว่าคุณยอมรับได้ไหม เพราะถ้าไพ่สรุปแบบนี้นั่นแสดงว่า เหมือนคุณแบบ กลัวไม่ได้งาน กลัวงานไม่เสร็จ กลัวเขาไม่ยอมรับ กลัวงานมันรันต่อไม่ได้ เลยรับปาก พอรับปากเสร็จแล้วตัวเองอ่ะจะมานั่งเครียด แล้วจะเป็นปัญหา ต่อไปยาวเลยนะ ทบทวนนะ ใครที่แค่ทำงานออฟฟิศธรรมดาทั่วไปแล้วไม่ได้เซ็นสัญญากับใคร ไม่ได้เคาะนู่น เอ่อ เอ่อ เคาะคำสั่งอะไรออกมาที่สำคัญ ไม่ต้อง ไม่ค่อยน่ากลัว แต่ถ้าคุณต้องไป ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องสัญญา คุณต้องใคร่ครวญ ไม่ว่าจะการนำเข้าส่งออกนะ เพราะสองไม้เท้ามันแทนต่างถิ่นต่างแดนอยู่แล้ว มาดูเรื่องการเงิน ด้านการเงินรายได้ ใครที่รอเงินตกเบิก รอเงินบางก้อน เงินก้อนนั้นก็จะมานะ เงินที่เคยทำสัญญาเอาไว้ว่าจะให้คำมั่นสัญญาต่างๆ ว่าช่วงนี้ จะแบ่งสรรปันส่วนน่ะ วันนี้แหละ อาจจะได้ จะได้รับข่าวดีจากเรื่องนั้น อาจจะได้ของฝากของขวัญของกำนันแทนใจจากคนที่มีความสำคัญทางด้านความรู้สึก รวมไปถึงแฟนด้วยก็ได้ ติดต่อสถาบันการเงินถือว่าประสบความสำเร็จในวันนี้นะคะ จะทวงถามเงิน จะไป เก็บหนี้เก็บสินอะไร ค่อนข้างออกไปในทิศทางที่ดี สุขภาพแจ้งไว้แล้วบอกไว้แล้วนะคะ วันนี้ เหนื่อยนะ จะไปเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องทำอะไรร่วมกับผู้คน ก็ให้ใจเย็นเข้าไว้ จะมีคนนึงอะตั้งใจเหมือนป่วนเราอะถ้าจะใช้ภาษาชาวบ้านคือตั้งใจหาเรื่องอะทำให้มันมีเรื่อง ก็ใจเย็นอย่าไปหลงกลเขา เพราะตอนนี้เราอ่อนไหวด้วยค่ะ Temperance มาอยู่กับตัวเนี่ยอ่อนไหว วิบง่าย ขึ้นง่าย เลขนำโชคสำหรับชาววันเสาร์เด่นเลยเลขสอง ผู้ชาย เป็นคนนำโชคให้นะคะ ถ้าคุณคิดจะเสี่ยงโชครักกันตื่นเต้นเร้าใจนุ่น ไปเสี่ยงโชคแถวหน้าสถาบันการเงินนุ่น อะไรเหล่านี้สถานประกอบการโรงงานของเราออฟฟิศเราบริเวณเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแหล่ง นำโชคผู้ชายให้โชค มาร่วมพูดคุยกันท้ายคลิปค่ะ อย่าเพิ่งรีบกดออก ก่อนอื่นฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดการดูดวงก่อนใครๆนะคะสำหรับท่านใดที่ต้องการดูดวงส่วนตัวหมอได้แปะ ไอ ดี Line ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว การดูดวงส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วกรุณาจองคิวล่วงหน้านะคะ หมอจะได้จัดสรรเวลาได้อย่างถูกต้อง ติดต่อทางไลน์สะดวกที่สุดค่ะ ตอนนี้หมอนินมีการไลฟ์สดทางแฟนเพจ Facebook นะคะ จะมีการแจ้งเตือนก่อนการไลฟ์สดเสมอ ทาง YouTube จะแจ้งเตือนที่หน้าชุมชน ส่วนทางแฟนเพจ Facebook จะโพสต์แจ้ง ที่หน้าแฟนเพจนะคะ ยังไงท่านใดที่มีปัญหาใดๆที่อยากได้คำตอบ เข้ามาร่วมพูดคุย ฝากคำถามไว้ได้ค่ะ อย่าแบกรับอะไรไว้คนเดียว ระบายออกมาบ้าง พูดออกมาบ้าง เข้าใจทุกท่านนะคะว่าตอนนี้ทุกข์มันมีเรื่องเข้ามา ทั้งเศรษฐกิจการงานความรักโควิดเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันดูแย่ อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่งถอดใจ สู้ไปด้วยกัน อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ณที่ตรงนี้มีเพื่อน เรามีกัลยาณมิตรที่ดี ลองแชร์มา ลองพูดคุย ช่วยกันประคับประคองให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปได้ สู้ไปด้วยกันนะคะ อย่าท้อ หมอเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ